เออนั่น นี่เดี๋ยวป๋าบึงการ <laughs> มาทำอาจารย์ นี่ครับวิธีการถอดน็อตได้
สามหมุนหมดวะ
โอ้เนาะป๋าเนาะ เร็วจริงเนาะ โอ้ ดูจระบี นี่ครับปรมาจารย์นี่แกไป ออกรถใหม่อีกแหละ ไม่อยากบอกราคาอะไรเดี๋ยวจะตะลึง เนี่ยดูวิธีการถอดนะครับ เดี๋ยวป๋าเคยทำไปดูแกปรมาจารย์แล้วผมตัวสำรอง ง่ายไหมครับ เอ๊ะมันจระบีขึ้นนะมันเฟื่องป่า <laughs> มันพิลึกพิลือใช่
จะเหลือเป็นน้ำเขาเปลี่ยนเทียเลย
เนาะไม่เปลี่ยนนาทีนะป๋าเนาะ จะของเขาไม่เปลี่ยน นี่จำไม่ได้พอพี่น้องขี้เกียจ อธิบาย ฝึกง่ายๆครับ นี่แหละป๋าแกเป็นคนบอกนี่เนี่ยแกยังระบบ safety แกยังที่ดีเลย ป๋าทองหมด ป๋าบึงการ คืนนี้ไหมป๋าไม่แรง ขึ้นให้
น่าน่าจะเป็นที่จานเบียร์วะ
จานไปปะ ทีไหมป๋า
สวัสดีครับ
คืนนี้
หมดแล้วมั้งเหรอ หมดแล้ว
เออหมดแล้วป๋า
ลงไหม ลงไหมเหรอหมุนเกี่ยวขึ้น
ครับป๋าได้แล้ว
ลงไหมห้องขึ้น
ป๋าระวังนะถลงเลย
ลงไหม มันเกี่ยวขึ้นยังไงวะ
ได้ป่ะเดี๋ยวเรากดไม่ได้
กดหน่อยหน่อย
เพิ่มเกี๊ยวด้วยพอพี่น้องสุดละป่ะขึ้นเลยเนาะ
ลงหมุนเกี่ยวขึ้นยังไงวะ
ครับ
มันห้องอยู่ได้เหรอ
เอาไม้ลองเลยป่ะ โยมเลยป่ะ
มันห้องอยู่ ถ้าเป็นซื้อไม่ด้วยนี่ ถ้าเป็นไม่วะ
กระถาเข้าหน่อยป่ะ
อืม เว้ยเอา มีเงินออกไปแดงแท้คนใดก็ได้
เนาะ ทีไหมปะ
ยังรูปค่าเบรกว่างเนี่ย
ค่าเบรกเหรอปะ
เมียนนั่นเลย
ยันเลยไหม
เอาเลยบอกว่า บอกรถเบียร์ลงละ
ครับได้หรอปะ
ยันเนาะ เอาละ
ไปยังปะ
ไปแล้ว ว่าจานเบียร์นะ
นั่นเลย
จานเบียร์คนลอง
ติดจานเบรกนี่นะครับช่วยกับป๋าบึงการ ปรมาจารย์ วันนี้เราผมเข็นมา เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
โอ้ย ป๋ามีกระลอนตานี่ไหมล่ะ
ตัดแล้วพอแล้ว
เอาคู่นะคู่เก่า
นี่ตัดได้ โอ้
ผมเอาลงไว้คู่เก่า เดี๋ยวไปดูให้
ก็พอแล้วล่ะอยู่ตรงนี้
นี่
พอแล้วล่ะ
ไม่มันเละเนาะป๋าเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าโจ๊ก
บอกไป
เอ้า มันถอดง่ายแล้วป่ะ ไม่รู้นี่คือมันถอดง่ายแท้
มันโดดเนาะ
โอ้โห ของผมมันนั่นป๋าไปถอดไทยอยู่แปดริ้วอยู่พอแม่เลย
เก่าแล้วเด้
โอ้โหดูเลยพ่อพี่น้อง นี่นะครับป๋าบึงการพระรมาจารย์ สอนวิชา ไม่ได้เก่งนอกจากเก่งก็ทำได้พูดง่ายๆพูดที่หาว่าคุย ดูเอา ดูขั้นตอนนะครับดูเอาเองเด้อ เราเราถ่าย เราป๋าทำเลยผมจะถ่ายดู ลักษณะเบรกไม่อยู่จริงนะป๋า
โบอยู่ดอก
ลื่นเป็ดเลยด้วย
มัน จระบีเลยเข้าไป
นั่นเดี๋ยวดูป๋าเนี่ย
เพราะงั้นเพราะนั้นเบรกกัน
ป๋าบึงการ เนาะ
จระบีเขาใส่จระบีหลายอย่างนี้แหละ
เนาะ
แม่น
ไอ้อีวานก่อนบุญทันจะใส่ผมนะโอ้ไม่ต้องรอป๋าทั้งหมดแกไม่ต้องใส่หลายป่ะ
ใส่หลายไปนี่แหละ
ใส่ในเบ้าเดี๋ยวป๋าเนี่ยเดี๋ยวผมใส่นิดเดียว
แม่น
ไม่กล้าเสี่ยง
ไม่ต้องใส่แล้วน้ำเอาใส่ไหมเนี่ย
ครับไอ้คันเองบอกได้ว่าเองสอนนี่ใช่ไหมป๋า
อืม
<laughs> สูตรใครสูตรมันนะป๋าเนาะ ถ้าใส่มาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับพ่อพี่น้อง
เป็นที่ละใส่หลาย
เดี๋ยวดูในเบ้าเนี่ยป๋า โอ้จริงๆเลยเหรอป๋า
เต็มมือเลยแล้ว
เออเสมอริบเลย
ใส่หลายก็เป็นที่ละ
นี่ดูได้นี่ เจ้าระบี เอาเด้อครับสูตรใครสูตรมันเนาะอันนี้สูตรป๋าบึงการเนาะแกบอก ดูเอา
นี่มันประโยชน์ทั้งใส่หลาย
นั่นแหละนี่ ถอดล้อเสร็จแล้วก็ถอดไอ้ตัวประกับเบรก
เออเปลี่ยนบ่ต้อง
เอาแค่นี้เราได้ช่วยป๋าทำแล้วครับดู ข่าวๆพอแล้วเละ ที่ถ่ายทำตอนนั้น สวัสดีครับสำหรับการชมนี้เด้อป๋าเบิ่งการดูหนังก็ได้แก่หันหลังให้ดูแค่หลังก็พอแล้วครับสวัสดีครับ